สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมายำขนมจีนใส่ปลาทูสู่กินจ้า เครื่องก็มีพริก มีปลาทู มีหอมนั่นล่ะจ้า มีหยังหลายดอก ที่ขาดบ่ได้คือข้าวปุ้นนะจ้า หรือขนมจีนนะจ้าพี่น้อง ใส่พริกลงไป สิใส่ทั้งพริกป่นแล้วก็พริกสดเด้อจ้าเด้อ แล้วก็เติมด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ชูรสนะคะ ใส่แป้งนัวเข้าไปจักหนึ่งกระสอบเลยจ้า น้ำตาลปี๊บ เพราะว่าสูตรนี้จะบ่ได้แบบเฮ็ดเป็นน้ำยำสำเร็จรูปหรือว่าน้ำตาลเคี่ยวเด้อจ้า เฮ็ดแบบสูตรบ้านๆ ง่ายๆ สูตรเฮ็ดกินเองคนเดียวนะจ้า บักนาวจ้า ตามปรุงตามใจปาก คันเราเป็นคนบ่ค่อยกินเปรี้ยวปานใด บ่ใส่หลายปานใดบักนาวจ้า ใส่น้ำต้มสุกนำหน่อยนึง เพื่อที่จะบ่ให้ปลาร้าเฮามันเค็มเกินนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำตาลเชื่อมเนาะจ้ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง ให้น้ำตาลแตก บ่แม่นน้ำลายแตก เว้าไปพากไปน้ำลายก็แตกไปนำพี่น้อง คนให้น้ำตาลให้เครื่องเฮาเข้ากันจ้ะ แล้วก็ซีมเบิ่งรสชาติได้บ่ บ่ได้ก็เติมลงไป มันถืกปากถืกลิ้นเจ้าของน่ะจ้า เฮ็ดกินเองอย่าสู่เฮ็ดยาก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ดอกเจ้าของกินเองน่ะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดมันยุ่งยากหยังแท้กะด้อกะเดื้อ ขอแต่ว่ากินเข้าไปแล้วนัว ถืกลิ้นถืกปากเฮาเป็นใช้ได้แล้วจ้า ข้าวปุ้นเทลงไปเลยจ้า ข้าวปุ้น 10,000 จ้า <laughs> หมื่นข้าวปุ้นเด้อจ้า <laughs> บ่แม่นหมื่นเงิน กินผู้เดียวปานเฮ็ดบุญพุ้นล่ะจ้า จะคลุกให้มันเข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็เอาหอม เอาปลาทูที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ก็คลุก เมนูนี้เฮ็ดบ่โดนดอกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแป๊บเดียว สิโดนเนี่ยก็แต่ต้มข้าวปุ้นนั่นล่ะจ้ะ บ่ ใส่ปลาทูสองโตเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสิใส่จักโตก็ซ่าง แต่ว่าข้อยมีสองโต ข้อยเลยใส่สองโตจ้ะ ถ้าสิใส่โตเดียวมันก็สิเหลือโตหนึ่ง จักสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ ก็ใส่ไปด้วยกันเลยสิจ๊ะ <laughs> รับประกันความแซ่บเลยค่ะ บ่แซ่บจั่งใดเนาะ แป้งนัวต้องว่าเป็นกระสอบ <laughs> บอกเลยว่าใครกินแล้วต้องถามหาน้ำด่วนจ้ะ อาหารที่ทุกเมนูของข้อย ข้อยบ่ได้เน้นหน้าตาจ้ะพี่น้อง ข้อยเน้นความนัวอย่างเดียวนะจ๊ะ ใส่ผักกระถินนำจ้า เป็น decorate นะคะ คั้นได้แล้ว คั้นแล้วก็เทใส่ถาด แล้วเอิ้นแมวมากินจ้า คนก็นั่งเบิ่ง จบข่าว คำรณ หว่างหวังศรีรายงานจ้า <laughs> จัดใส่ถาดพี่น้อง รออะไรล่ะคะ พากไปนำก็เกาหัวไปนำพี่น้องเอ้ย น้ำลายก็แตก เพราะน้ำลาย ทั้งน้ำลายแตกทั้งคันหัว อ้าว เอาสิคะ แมวอยู่ไส มาเด้อ เสร็จแล้วแมว มากินปลาทู เป็นตากินบ่พี่น้อง น่ากินอยู่เด้เนาะ ไม่ได้เน้นหน้าตานะคะ บอกเลยทุกเมนูของเจนนี่ไม่ได้เน้นหน้าตานะคะ เน้นความนัวจ้า ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอเวลาไปสู่